สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาดูนะครับที่ปูหญ้าให้ลูกค้านะครับพร้อมวางสปริงเกอร์นะครับมีบางที่ที่ต้องถมทรายถมดินเพิ่มนะครับก็เป็น ที่ร้านก่อนถึงมาตะการนะครับก่อนถึงจะถึงมีนาคาเฟ่นะครับนี่เป็นร้านกาแฟเบเกอรี่นะครับผมทั้งหมดนี้ก็พื้นที่เต็มๆเลยก็อยู่ประมาณ 5 ไร่เศษนะครับแต่ก็พื้นที่ใช้ที่ในการปลูกก็อยู่ประมาณ 1 งาน 2 งาน 3 งานประมาณ1ไม่ถึง1ไร่ดีนะครับประมาณ3 งานนะครับเดี๋ยวเราจะเดินวัดดูนะครับว่าเขาให้เราตามราคาเสนอให้เขาในการที่เราจะต้องปูหญ้านะครับแล้วก็วางสปริงเกอร์นะครับในการที่ ปูตั้งแต่ตรง นี้เลยครับเพราะตรงนี้จะเป็น ลานจอดรถนะครับพอเข้ามาจากตรงนี้มา ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับตั้งแต่ตรงนี้ปูหญ้าเข้าไปนะครับประมาณจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นประมาณสัก 13-14 เมตรนะครับแล้วก็ตัดออกไปครับข้างหลังนะครับ พอข้างหลังไปอีกประมาณสัก15 เมตรได้15 เมตรแล้วก็จะตัดออกไปยาวนู่นเลยประมาณ30เกือบ40 เมตรนะครับตีประมาณ40 เมตรนะครับเราก็จะวัดออกแล้วเราก็จะลดออกในส่วนของผลต้นไม้นะครับพื้นที่1 ตารางเมตรนะครับ มันมากน้อยเราก็จะให้ลดไปเลยให้ไปเป็นลูกค้านะครับไปว่า1 ถึง 1 เมตรถึง3 เมตรนะครับไว้1 ตารางเมตรนะครับ ปูหญ้าขึ้นมาตอนนี้นะครับตอนนี้ก็เริ่ม เมื่อปีที่แล้วผมมาเที่ยวนะจุดที่ตรงนี้เขาก็ทำเป็นที่แบบนี้แต่ตอนนี้เขาแบบ เขาทำเพิ่มไง เขาทำเพิ่มแล้วเขาจะปรับปรุงใหม่นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าพื้นที่นี้จะต้องปูหญ้าเพิ่มอีกกี่ตารางเมตรนะครับ ครับสวัสดีครับ